สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ที่นี่หาดบางเบิดนะครับ
ไปนู่นสิไปป้าพาไปนู่นไป
อ๋อเมื่อกี้นึกว่ากล้องผม
<laughs> เนินทรายไป
ครับพาไปเที่ยวครับไปเปิดหูตาม
เนินทราย
ไอเนี้ยที่ว่า ไอ ไม่ใช่เขาดินสออะสวยนะ ข้างบนเขาอะเธอไปด้วยอยากให้ไปด้วยเธอไม่เคยไปข้างบนนะ
ไปดิ ไปแล้ว
วิวสวยไม่ใช่เธอไปแค่ตรงนกใช่ไหม อันนี้ขึ้นไปอีกจะสวย ก็เดี๋ยวให้น้องอูออกค่าน้ำมันนะครับวันนี้ 1,000 บาทนะครับค่าไปกลับนะครับที่โปรโมชั่นของเรา ระยะทางก็ประมาณ
ไกลพี่ไกลปะ
50 โลได้
ไปกลับอ่ะ
ไปกลับ 100
ไปกลับเป็นร้อยดิ
ใช่
ไกล
เขาเรียกว่าเขาดินสอตรงนั้นอยู่ที่ อะไรอำเภอ
ที่เขาขึ้นไปดูเหยี่ยวเหรอ
ชุมโคไปไหม
มีเหี่ยวด้วยเหรอ
หน้านี้ไม่ม
ไปสักพักไหมี ถ้าไปตรงนู้นได้แวะหลายเส้นทางอยู่มีที่เที่ยวเยอะเดี๋ยวพาเธอไปดูปูด้วย ปูคอนโด อยู่ในคอนโด
ผมเห็นอยู่แถวนี้มันก็วิ่งลงรูกันคอนโดมัน
ปูลม
นั่นนั่น
เยอะอยู่
ปูลม
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมนั่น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 น่ะเฮ้ยตัวนั้นก็มีอ่ะปูเยอะ
ไหนมีไหมมีไหม นี่ มันก็ไม่ถึงเวลาที่มันขึ้นเยอะๆจริงๆมันขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะเนี่ย
เดี๋ยวโอ้ปูเยอะนั่นนั่นนั่น นี่ถ้าเราไปถ่ายมันจะให้เราถ่ายป่ะ
แต่พอมันเห็นแสงไฟมันก็
พอดีช่วงนี้
คิดว่าไม่นะ
วิ่ง
บางเบิดนะครับอากาศดีนะ
มันวิ่งลงรูเร็วมาก
ก็น้องอูมาเมื่อวานนี้นะมาจากระนองเมื่อวานนี้ครับก็มาหาSunitJoนะ
ระนองระยองระ
ระนองระยองยะยาระนองยะยองยะยานะครับ
ยะลา
นี่ปูไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่านู่นเขาไกลไม่ได้วิ่งลงรูทันทีเลยนะครับตรงนี้ ปูลม เฮ้ยถ้าเราขุดแล้วถ้าเราขุดถ้าเราทำคลิปดีป่ะอู
อะไรนะพี่
ถ้าเราขุดปูแล้วทำคลิปได้นะ
แล้วก็เอากะปิใส่
เอาไหมล่ะ
แน่น่ะมันไม่รู้ยังเห็นตัวมันลงไปเราต้องขุดเจอมันแน่ป่ะ
เอาดิ
มันมีเหยมันมีเหย
ขุดทำคลิปเลย
เอาเสียมมา
ฮะ
เสียม
เสียมมีบ่
โจกอะไร
จก
โจกอะไร
ไม่มีนะ โอ้เดี๋ยวได้ไปดูรูปูก่อน ก็ช่วงนี้อากาศดีนะครับ ไอ้ที่เห็นแบบนั้นนะเดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยวนี้คลิปยาวนิดนึงนะ พาไปดูไอ้เขาเรียก รูปูนะครับ รูปู เดี๋ยวนะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับขี้ ขี้ปูมันขุดขึ้นมานะ แล้วมันจะเป็นเส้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 น คล้ายๆกับกองขี้อะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ไม่ทราบว่าเคยเห็นกันหรือเปล่า นี่แบบนี้เลย นี่ว่าเยอะแยะหมดเลยครับทางด้านนี้นะฮะ น่าจะเป็นปูนะครับ ปูมาเล่นนะฮะ โอ้เยอะเยอะเยอะ อันนี้น่าจะโดนฝนด้วยนะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ที่นี่บางเบิดครับ